Hello guys
What's up, gang?
เคยมีปัญหาหรือเปล่าเลื่อน TikTok ไปก็เจอแต่คนทำแอนิเมชัน 3D หรือไม่ก็คนหัวส้วมสู้กับกล้องมิติ อาจจะเกิดความอิจฉาหรืออะดรีนาลีนพลุ่งพล่านแต่วันนี้ดิฉันจะมาสอนวิธีการทำแอนิเมชันในโทรศัพท์โดยใช้แค่โทรศัพท์กับตัวแอปแค่นี้เอง ขั้นแรกเองต้องมีแอปที่ชื่อว่า Prisma 3D ก่อนไปหาใน Play Store หรือโหลดใต้ description ได้นะดิฉันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ตอนนี้ดิฉันจะขอสอนเวอร์ชันเล็กซีหรือเวอร์ชัน2.11 ก่อนนะคะเนื่องจาก Prisma 3D มันมี 2 เวอร์ชันแล้วอันที่ผลิตล่าสุด 2-3 เดือนก่อนมันมีปุ่มอะไรให้กดเยอะเกินไปแล้วบางอันกูยังไม่รู้ด้วยว่าแม่งใช้ยังไงวะ
I don't know.
เข้ามาแล้วต้องรู้จุดประสงค์หลักก่อนว่าโหลดมาเพราะทำโมเดลหรือแอนิเมชันแต่ถ้าจะทำโมเดลกูยังไม่สอน ถ้าเข้ามาในโปรเจกต์แล้วอย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมปุ่มในแอปแม่งเยอะจังว่าถ้าฟังผมสอนดีๆมันก็ไม่ยากหรอกครับ มุมซ้ายบนจะมีที่เสกวัตถุและปรับองศากับปรับรูปร่างวัตถุและรูปร่างวัตถุจะมีสี่เหลี่ยม วงกลม ทรงกระบอก ระนาบ พีระมิด และเทคหรือข้อความปรับวัตถุมีเลื่อนหมุนขยาย แต่ถ้าทำผิดพลาดอะไรก็สามารถมากดปุ่มเครื่องหมายย้อนกลับตรงนี้ได้นะครับ รวมถึงสิ่งของที่ลบไปแล้วสามารถเอากลับคืนมาได้ด้วย ถ้าคุณอยากเปลี่ยนสีลองกดไปที่วัตถุที่เลือกจะเปลี่ยนแล้วจะมี UI ที่เขียนว่า Material หรือวัสดุอยู่ส่วนข้างล่างอย่าเพิ่งไปกดนะครับ กดเข้ามาแล้วจะมีให้เลือกปรับสีพื้นผิวการสะท้อนและความทึบ
สีไม่ต้องสอนก็คงรู้ว่าทำยังไง แต่ texture หรือพื้นผิวให้เรากดไปที่ไอคอนบวกและกด Gallery เสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราจะใส่ได้เลย แต่ถ้าจะเอา texture ออกต้องกดเครื่องหมายทับหรือขีดถ้าขี้เกียจอัปโหลด texture ก็เลือกตรงข้างๆ 2 ปุ่มนี้ได้เลย ถ้าจะปรับการสะท้อนจะมี 5 ระดับ 5 ความเข้ม ระดับ 1 ไม่การสะท้อนและพื้นผิวเรียบติดวัตถุ ระดับ 2 มีความสะท้อนนิดๆ 3 เนื้อวัตถุเริ่มเนียนและมีแสงเป็นจุดวงกลมตรงกลาง ระดับ 4 เนื้อเนียนและสะท้อนได้ง่ายแม้แสงจะเบาแค่ไหน และระดับ 5 จะไม่มีการสะท้อนได้นอกจากความเข้มที่1ถึง4จะยังมีแสงแต่ไม่อาจท้อนและถ้าระดับ 5 ความเข้ม 5 แสงจะไม่มีผลต่อวัตถุเลย
และถ้ากดอีกครั้งที่วัตถุจะมีแท็บ UI เคปขึ้นมาที่เอาไว้ปรับวัตถุเหมือนกัน มี 7 ปุ่ม
ปุ่มที่ 1 เป็นการซ่อนวัตถุที่ถ้ากดอีกทีวัตถุจะแสดงเหมือนเดิมโดยไม่ลบวัตถุโดยตรง ปุ่มที่ 2 เป็นการเปลี่ยนชื่อวัตถุเพื่อใช้เผื่อจำวัตถุที่จะหาไม่ได้หรือหาวัตถุไม่เจอ ปุ่มที่ 3 เป็นการคัดลอกหรือทำซ้ำสามารถคัดลอกทุกอย่างรวมถึงแสงหรือโมเดลใหญ่ๆ ปุ่มที่ 4 คือกลุ่ม หรือทำให้วัตถุจับตัวเป็นกลุ่ม หรือว่าวัตถุทำให้ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายหรือติดวัตถุเข้าด้วยกัน ปุ่มที่ 5 เป็นการวาร์ปมุมกล้องไปหาวัตถุที่จับอยู่เผื่อหาวัตถุไม่เจอ และปุ่มสุดท้ายคือปุ่ม delete หรือลบวัตถุ
แต่ถ้าจะจงทำโมเดลหรือดัดโมเดลลองมาดู UI ซ้ายล่างที่มี 4 ปุ่ม แต่ปุ่มที่ 1 ไม่นับ ปุ่มที่ 1 เป็นการขยับหรือปรับขนาดหรือองศา แต่ลองมาดูแถบเสริมสำหรับแถบเจอโมเดลก่อน ปุ่มเสริมแรกเป็นการต่อรอยต่อ แล้วสามารถต่อไปเรื่อยๆได้ ปุ่มเสริมที่ 2 เป็นการตัดแบ่งอีกชิ้นส่วนและดัดชิ้นส่วน แล้วสามารถปรับยืดชิ้นส่วนอีกชิ้นได้แต่ยังเป็นโมเดลเดิม ปุ่มเสริมที่ 3 เหมือนปุ่มเสริมอันที่ 2 แต่ไม่ต้องกะเองเพราะจะมีเส้นตรงๆเตอะอยู่ที่วัตถุ แต่มีแค่เส้นตรงกับเส้นแนวนอน กลับมาดูปุ่มที่ 2 เป็นการขยับและปรับตรงขอบของวัตถุ ปุ่มที่ 3 เป็นการปรับหรือดัดมุมของวัตถุ และปุ่มที่ 4 เป็นการขีดเส้นตัดหรือเพิ่มเนื้อที่และชิ้นส่วนงอกออกมา แต่ยังไม่แน่นอนว่าจะเพิ่มพื้นที่หรือตัดออก เพราะบางทีตรงที่โปร่งแสงจะเป็นตัวตัดหรือตัวเพิ่มได้เหมือนกัน มาดู 3 ขีดตรงด้านขวามุมบ้าง พอกดเข้าไปจะมีปุ่มขึ้นมา 6 ปุ่ม ปุ่มแรกเป็นการกลับไปที่เมนูหลักของแอป ปุ่มที่ 2 เป็นการเซฟโปรเจกต์ทำให้พอเข้าแอปหลุดหรือจะออกจากโปรเจกต์ โปรเจกต์นั้นจะถูกเซฟไว้แบบนั้นจนกว่าจะเข้าไปในโปรเจกต์ใหม่ ปุ่มที่ 3 เป็นการ render animation หรือปรับแอนิเมชันและแถบซ้ายจะมีหมวดหมู่ให้ปรับ 4 หมวดหมู่ หมวดหมู่แรกคือ resolution หรือความละเอียดของวิดีโอ มีให้เลือกคือ 480 progressive scan
720 progressive scan และ 1080 progressive scan ส่วนข้างล่างจะสามารถปรับได้อิสระ โดยคุณสามารถปรับให้ต่ำที่หรือคมชัดที่สุด หมวดหมู่ที่ 2 คือ timing หรือการปรับเวลาของวิดีโอ นี่แรกเป็นปรับ frame rate ให้ช้าหรือเร็วก็ได้ ส่วนข้างล่างเป็นการปรับเลขเฟรมที่เริ่มแอนิเมชันกับเลขเฟรมที่จบแอนิเมชันซึ่งเดี๋ยวจะพูดอีกทีสำหรับเรื่องแอนิเมชันต่อไปหมวดหมู่ที่ 3 คือ lighting หรือแสงของตัวแอนิเมชันจะมีให้เลือกแค่ 2 อันคือเช้ากับมืด แต่ถ้าปรับมืดแสงจะชัดและสวยขึ้น และข้างล่างผมยังไม่ทราบว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะคะ และหมวดหมู่สุดท้าย กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
I don't know.
แต่ที่จริงไม่สำคัญหรอกค่ะ
Yes.